ครับผมก็สวัสดีครับ กลับมาพ้อลุงมีคนเลี้ยงกบอีกแล้วเนาะ ก็มาตอนนี้ก็มาพ้อกันยามแลง เพราะว่าช่วงเช้าก็ได้มีการทำความสะอาดบ่อ บ่อนี้ก็เป็นบ่อกบใหญ่ ก็ทำความสะอาด ก็ล้างขี้ไคลหยังออก แล้วก็เอาด่างทับทิมมาแช่ไว้ ก็ปล่อยออกเนาะครับเนาะ เราก็เติมน้ำใส่ ก็สิได้นำเอากบมาลงครับ เพราะว่ามันสิใกล้สิฮอดหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้วก็ต้องฟ้าวผสมพันธุ์กบครับ เดี๋ยวมันสิเบิดรุ่น หนาวสิมาก่อน มันเลี้ยงยากครับ เพราะเลี้ยงกบหน้าหนาวมันบ่ค่อยกินเหยื่อครับ กบมันผอม กะเดี๋ยวจะพาไปจับตัวผู้ไปเบิ่งตัวผู้นำครับ ว่าตัวผู้ตัวแม่เฮาสิเลือกจั่งใดครับ ก็ไปเลยครับ ครับผม นี่ก็เป็นบ่อตัวผู้ครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้มาขังไว้ ก็สิเลือกตัวผู้ไว้จัก 15 ตัวครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อตัวแม่ครับ กำลังมานนะครับ มีแต่ตัวไข่ทั้งนั้นเลยนะครับ กบนี่คัน 8 เดือนขึ้นตะขวบปีแล้ว มันไข่เบิดแล้วครับ ข้างท้องมันสิออกเป็นตุ่มเป็นตุ่มคล้ายๆ ขิงข่าอะ แล้วก็ให้ลูบเบิ่งข้างท้องมันสิสากคือกระดาษทรายนะครับ แสดงว่ามันไข่เต็มท้อง มันพร้อมที่สิออกแล้วครับ มันขาดแต่ตัวผู้ครับ เดี๋ยวสิจับขึ้นมาให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งลักษณะของตัวผู้เด้อครับเด้อ คันผู้ใดบ่ทันเป็น แต่ว่าไอ้กบที่สิพร้อมที่สิผสมพันธุ์นี่ 7 เดือน 8 เดือนขึ้นครับ สำหรับตัวผู้ นี่ครับ ตัวผู้นี่มันสังเกตง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจับกล้อง โอ้ ตัวใหญ่แฮงตัว มันสิมีป่องเสียงนี่ครับ เห็นบ่ มันดำนี่ มันสิเป็นป่องเสียงมันครับ นี่ ดำๆนี่ ใต้คางมันนี่ครับ นี่มันสิเป็นตัวผู้นี่ครับ มันดำๆ ผมจะเอาตัวผู้ไปจัก 15 ตัว ตัวแม่จัก 12 ครับ เดี๋ยวมันสิไข่หลายโพด นี่เห็นบ่ครับ มันสิมีป่องเสียง นี่ ป่องเสียงดำๆมันนี่ อยู่ข้างใต้คางมันนี่ เวลาฮ้องแล้วมันสิพองออกครับ สำหรับตัวผู้นะครับ ครับผมขออนุญาตจับตัวผู้ใส่กระสอบก่อนครับ เดี๋ยวสิจับตัวแม่ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ อันนี้สิเป็นกบพันธุ์ภูฟอกผสมกบบ้าน ถ้ามันไข่นี่ มันสิออกเป็นตุ่ม แล้วก็ลูบเบิ่ง มันสิเป็นสากๆ คือจั่งกระดาษทรายครับ อันนี้มันจั่งเป็นกบที่พร้อมไข่ แต่ว่าที่สำคัญกบมันต้อง 8 เดือนขึ้น มันจั่งสิมีไข่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไปจัก 12 ตัว เอาตัวผู้ 15 ตัว เพราะว่ามันสิหลายโพด ถ้ามันหลายแล้วมันเลี้ยงบ่ไหว เวลาที่ผสมพันธุ์กบนี่ ต้องเอาตัวผู้ลงก่อนประมาณ 5 โมง ให้ตัวผู้มันสร้างความคุ้นเคยกับน้ำก่อนครับ เอาลงจักหน่อยแล้วก็จั่งเอาตัวแม่ลง ครับ ได้ตัวผู้แล้วก็จะเอาตัวผู้ลงไปปล่อยก่อนครับ ให้มันสร้างความคุ้นเคยก่อนเนาะ แล้วก็ตัวผู้ 17 ตัวครับ ครับ ก็เอาตัวผู้มาลงก่อนครับ 17 ตัว ให้ตัวผู้มันหลายกว่าตัวแม่จักหน่อยครับ ผมก็เอาตัวแม่ลงไปครับ ตัวแม่กับตัวผู้นี่ แยกกันได้อย่างชัดเจนเลยครับ เพราะว่าตัวแม่เนี่ยตัวใหญ่แฮง นี่ครับคือตัวแม่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่ามันสิจับคู่ให้บ่มื้อแลง เดี๋ยวยามมื้อแลงเดี๋ยวจั่งสิมาจอบเบิ่งว่ามันจับคู่กันบ่ ผมบ่ได้เฮ็ดสปริงเกอร์ บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อครับเด้อ ครับ ต้องมาเบิ่ง จับคู่อยู่ หนึ่งคู่ สองคู่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่ครับผม จับคู่แปดคู่ ครับผม มื้อนี้ก็มื้อใหม่แล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากบมันจะออกไข่หลายบ่ ก็มีพอสมควรอยู่ครับ ค่อนข้างหลายอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นขาวๆ ลอยอยู่ ก็ลอยสวยจักหน่อยครับ เดี๋ยวออกจักหน่อย กำลังไข่กันอยู่ครับ ปล่อยไข่ออกบ่เบิดก็มีครับ นะกำลังปล่อยไข่อยู่นะครับ ครับผมก็ถือว่างวดนี้ก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับ เห็นไข่หลายอยู่ครับ เดี๋ยวสวยจักหน่อยก็จั่งสิจับกบออกครับ เดี๋ยวสิถ่ายไข่ให้เบิ่งอีกทีนึงครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าแล้วก็สิตักกบออกครับ มันไข่หลายแล้วครับ มันได้ไข่หลาย เดี๋ยวมันสิหลายโพด ก็สิจับตัวผู้ตัวแม่ ยังโคมกันก็มีอยู่ครับ เดี๋ยวสิมาทวนนะครับ นี่มันกบตัวแม่ครับ นี่ รู้ว่ามันไข่หรือบ่ไข่นี่ ให้ลูบเบิ่งข้างๆ มัน มันสิสากๆ คือจั่งกระดาษทรายครับ แต่ว่ากบแม่ต้อง 8 เดือนขึ้นครับ มันจั่งสิมีไข่ให้ นี่ครับ ลูบเบิ่งเลาะข้างๆ นี่มันสิเป็นตุ่มนี่ ลูบเบิ่งคือจั่งกระดาษทรายนี่ครับ นี่คือตัวแม่ครับ อันนี้คือตัวผู้ครับ ตัวผู้มันสิมีปล่องเสียงนี่ครับ ดำๆ นี่ เวลากอด เวลาเอานิ้วแหย่นี่ มันสิกอดรัดแน่นเลยครับ นี่คือตัวผู้มันพร้อมผสมพันธุ์ครับ นี่ คันบ่จับออกเนี่ยมันถึงขนาดกอดรัดตัวเมียจนตายคาอ้อมแขนเลยครับ นี่ครับ มันสิมีปล่องดำๆ นี่ ปล่องเสียงมันครับ ตัวผู้ สำหรับตัวผู้นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ พร้อมที่ผสมพันธุ์ก็ 7-8 เดือนขึ้นครับ ครับ เอากบออกไปเบิดแล้วก็ถือว่าได้ไข่หลายอยู่ครับ ไข่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เห็นบ่ นั่นน่ะ น่ะ มีแต่ไข่กบครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมให้มันถืกแดดจักหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่าแดดมีส่วนสำคัญในการเฮ็ดให้อุณหภูมิ เฮ็ดให้ไข่มันฟักโตดีครับ ก็บ่ต้องให้ถืกหลายครับ จัก 4-5 โมงเช้าก็ปิดไว้ ให้ถืกอ่อนๆ ครับ แล้วต่อไปผมก็จะเอาใบต้นกล้วยครับ เพราะว่าใบต้นกล้วยนี่มันย่อยสลายยากครับ แล้วก็เวลากบมันฟักเป็นโตนี่มันมักขึ้นมางอย ใส่ลงไปครับ ก็ใส่บ่หลายครับ เพราะว่าต้นกล้วยมัน ใบกล้วยนี่มันบ่ค่อยย่อยสลายง่ายครับ แล้วก็เวลากบ เวลาลูกฮวกมันฟักเป็นโตออกมาก็ มันก็จะขึ้นมางอยอยู่กับใบมันนี่ครับ มันบ่ค่อยเละ ดำลงน้ำลึกอะ ครับผม นี่ก็ 24 ชั่วโมงผ่านไปครับ หลังจากที่เอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออก ก็มาเบิ่งครับว่ากบมันฟักบ่ นะครับ ก็ฟักออกมาเป็นโตแล้วครับ 24 ชั่วโมง เริ่มเป็นโตส่ำแมงง่องแง่งนี่ครับ เห็นไหมครับ ลอยดิกๆ แล้วก็มี นอนอยู่กับพื้นก็มีครับ ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ หลังจาก 4 มื้อ ผมก็สิเริ่มให้อาหาร ว่าให้อาหารจั่งใด เบิ่งลูกฮวกแบบใดก็เดี๋ยวคอยติดตามกันเบิ่งครับ หากมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง ให้ลุงมีในเด้อครับเด้อสำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ